มาถึงร้านพี่ลงแล้วนะครับ พี่ลงปลาหมอสีตลาดจตุจักรนะฮะวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 27 มีนาคมเนาะ ด้านหน้า ตู้ว่างซะแล้ว ติดจอง 400 บาทเรามาดูปลา 400 บาทที่ติดจองกันนะฮะ เขาไม่ให้เห็นด้านข้าง ดูแล้วน่าจะเป็น Flower Horn เขาเรียกว่า GB นะครับ Flower Horn ลอกเนื้อกำลังลอกอยู่นะครับ ยังไม่เคลียร์นะ หัวใหญ่ดีมุกก็ขึ้นหัวด้วยนะฮะ ถัดมาด้านนี้ เหมือนจะเป็นตัวเมียลูก F นะครับตัวนี้ ด้านบน 600ลักษณะเป็นกำฟ้า F2 หัวลักบี้เหมือน F1 เลยนะหัวเนี่ยเป็นทรงปลา F1 เลย ตาขาวด้วย ตู้ไม่มีไฟนะฮะอาจจะไม่เห็นสีสันสีแดง เท่าไหร่นักนะฮะ600 บาทนะ ถัดมาตู้โชว์ปลาไปแล้ว ด้านล่างมีไซส์ 6-7 นิ้วอยู่นะครับ Flower Horn มุกข้ามหัว ไปชมด้านในกันต่อเลยนะครับ400 350 200 600มีราคาติดไว้ทุกช่องเลย เริ่มต้นที่400ก่อนแล้วกัน เป็นลูก F นะครับเนื้อแดงเหลืองนะหางเหลืองเลย รูปทรงเป็น Flower Horn ไปแล้วแหละ400 บาทนะฮะตัวนี้ ปลาประมาณ3 นิ้วครึ่ง ส่วนตัวนี้350นะครับ น่าจะเป็น F2 นะครับตาขาว มุกเส้นใหญ่นะมุกอะเส้นใหญ่เลย ถัดมา200 200นี้ทรง Flower Horn ไปเลยนะครับตัวนี้ อาจจะเป็น Flower Horn ท้ายเหลืองนี่ลูก F เนาะ สวัสดีครับพี่ลงวันนี้ปลาเยอะจังเลย <laughs> สวัสดีครับ ตัวนี้600 บาทนะฮะ600ตัวนี้โอ้โห ทรงเป็น Flower Horn นะครับตาแดงแล้ว ถัดมาไหมไทย อ๋อไหมไทย3 นิ้วครึ่งหัวดีนะ ไหมไทยตัวนี้ไม่ได้เขียนราคาไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Flower Horn มุกแดง ตัวนี้จะ3 นิ้วครึ่งเกือบ4 นิ้วแล้วนะ สีและมุกก็ใช้ได้เลย ส่งจอง ส่งพฤหัสก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า ไหมไทยหัวใหญ่ๆเลยนะฮะ ไหมไทยหัวใหญ่ๆเยอะแฮะโอ้ตัวนี้เคลือบไปเลย ไม่เว้นช่องว่างนะฮะตัวนี้ใช้ได้เลย อ๋อราคา600อ๋อราคาชุดนี้ประมาณ600 บาทนะครับที่ลงบอกแล้ว ราคา600 บาทแต่มีตัวเลขสงสัยจะไปแล้วนะฮะเนี่ย คือคัก มุกก็สวย ถัดมาด้านนี้โอ้ด้านนี้เด่นแฮะ600ชุดนี้เด่นอยู่นะครับ หัวเป็นลักบี้นะฮะหัวคล้ายๆ F1 หัวลักบี้สวยอยู่
หัวมันสวยก็ชอบหัวตัวนี้ไม่ค่อยชอบตัวนี้
อันนี้ทรงไปทาง Flower Horn หัวกลมนะครับ ด้านข้างนี่ไหมไทยทรงสั้น หัวยกเป็นลูกเลย ชุดนี้ประมาณ600นะครับพี่ลงบอกแล้วนะปลาประมาณ600 บาท ทรง Flower Horn หัวลายนะครับ เดินเป็นเส้นเส้นเล็กหน่อยแต่เดินคุมหัวหมดเลยนะ สวยแฮะปลาประมาณ3 นิ้วครึ่งนะครับชุดนี้ โดยส่วนใหญ่เฉลี่ย3 นิ้วครึ่งเกือบทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านบนนะฮะ ด้านบน850กำฟ้าโอ้ติดจองแล้วด้วยนี่เขียนจองไว้แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็650เดี๋ยวลูกค้าดู เดี๋ยวผมต้องหลบให้ลูกค้าก่อนมีด้านล่างอีกนะ GB ลอกสีดีขึ้นจากอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย2,500ติดหน้าตู้ไว้โอ้นี่ไงปลาโอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ทั้งมุกทั้งแดงโหดเลยนะฮะเนื้อนี้เร่งดีๆผมว่าแดงทั้งตัวนะเนี่ย แต่ปลายังตื่นกลัวนะครับคาดว่าน่าจะเพิ่งมานะ <laughs> ไปหลบหลังกองแล้วจะเห็นกันได้ยังไง ไม่โชว์ตัวเลย เดี๋ยวมาด้านนี้ก่อนก็ได้เนาะพอดีลูกค้าเลือกด้านนู้นอยู่นะครับกำลังเลือกอยู่ผมมีด้านล่างเห็นมีด้านล่างอยู่นะเดี๋ยวพาไปชมอีกครั้งนะครับถ้าว่ายังพอถ่ายได้อย่าพาไปชมอีกรอบ650เนื้อแดงเหลืองทูโทนนะฮะตัวนี้ ลอกเขียนติดตู้ไว้ว่า 2,000 ตรงกลางระหว่าง2ตัวนะครับโอ้โห ตาเหลืองนะฮะตาเหลือง ขาวเหลือง มุกก็สวยนะครับ ทรงกระชับนะสั้นๆยังไม่ถึง short body นะครับแต่ทรงก็สั้นๆนะ ดูมุกด้านข้างลาย point เลย ส่วนตัวนี้ 2,000 ตัวนี้เป็น short body ลอกนะฮะเขียนไว้อย่างนี้นะว่าลอก ราคา 2,000 บาทนะครับตัวนี้ ลอกใกล้เคลียร์แล้วด้วย ทรงดีเลยนะฮะทรงเขาเรียกว่าอะไรนะสมส่วนนะ ทรงไม่คดไม่งอนะฮะหางไม่บิดไม่คดไม่งอ ผมชอบตัวนี้นะ ค่อนข้างเด่นในเรื่องมุกนะฮะ มุกเขาลอยอ่ะ ตัวนี้ไข่แล้วตัวเมีย ถัดมา 2,500 อ๋อตัวนี้ คาดเดาว่ามาจากตู้ด้านหลังนะครับผมจำได้ตัวนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว 2,500 ราคาเดิมนะ อยู่ตู้ใหญ่แล้วสวยขึ้นไปอีกอะ <laughs> สวยขึ้นไปอีกขั้น ถัดมาด้านนี้ 3,500 ผมเห็นเนื้อปลาแล้วตัวเหมือนเมื่อกี้เลย เนื้อปลาเหมือนตัวเมื่อกี้เลยมุกลอยๆ จะเอาจริงๆเขาก็สวยนะครับแต่เพียงแค่ว่าอันนี้ ผมขออนุญาตบอกพื้นฐานการดูปลาเนาะเผื่อท่านไหนที่ยังไม่ทราบว่าทำไม ตรงนี้ปลาถึงยังอยู่นะครับปลาสวยนะครับแต่ปลาต้องมีคนยอมรับว่ามันมีตำหนิอ่ะคือเขายอมรับในตำหนิปลาเขาถึงซื้อไปนะครับก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่ปลาตัวนี้ยังไม่ถูกซื้อไปนะครับ เพราะว่ากระโดงบนนะฮะให้เราสังเกตที่กระโดงบนเนาะ มีการขาดเป็นร่องนิดนึงนะครับ อย่าว่าผมติปลานะผมขอเป็นการก็เรียกอะไรบอกวิธีการดูปลาแล้วกันเนาะแล้วก็บอกตำหนิของปลาตรงนี้ ในราคานี้นะครับซึ่งถ้าไม่มีตำหนิผมว่าราคาจะอาจจะดีกว่านี้อีกนะครับ ส่วนตัวเมียไข่แล้วแดงแป๊ดเลยเหมือนจะเป็นลูก F1 นะครับ กำลังจะไข่อีกครั้งนะครับเนี่ยท้องอูมใหญ่แล้วก็ท่อบวมแล้ว โอ้ตัวนี้ <laughs> หน้ากบเลยทรงสั้น short body มุกลอยสวยเลยนะฮะ โอ้กลมเลยนะทรงกลมเลย เอ๊ะไม่มีราคานะฮะไม่มีราคา ตัวสั้นมากเลยนะครับตัวนี้ ด้านบนไม่มีราคาติดไว้เลยนะฮะ โอ้มีตัวสวย800ตัวหนึ่งเอทรงทำไมสีปลาเป็นลูก F นะฮะสีปลาเป็นลูก F ด้านนี้250เหลือตัวเดียว ด้านหลัง 1,200 นะครับสำหรับท่านที่มองหาปลา GB ลอกนะฮะ ตัวนี้ตาแดงนะครับ เนื้อแดงเหลืองด้วยนะแต่เหลืองอาจจะเหลืองไม่เข้มนะครับ 1,200 บาท ผมว่าใช้อาหารเร่งดีๆตัวนี้ก็สวยตัวหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็เป็น GB ลอกมุกด้านหลังขึ้นหัวเป็นเกือบจะเป็นแผ่นนะครับเกือบจะเป็นแผ่น อ๋อไหมไทยตัวนี้ ยิ่งดูตัวด้านหลังไหมไทยนะครับมี GB ลอกอีกหนึ่งตัวที่หุ่นสมส่วนเลยนะฮะ จะดูไหมไทยตัวนี้ก่อน ไหมไทยเรทด้านนู้น600นะผมว่าตัวนี้ก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับเรทไหมไทยตัวนี้ ไม่รู้ว่าท่านใดพอจำได้ไหมฮะว่าไหมไทยตอนช่วงมีการเพาะพันธุ์ได้แรกๆราคาอยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> ผมว่าน่าจะหลักหมื่นหรือหลักหลายพันนะไหมไทย นี่ตัวนี้ออกมาโชว์ตัวแล้ว สีสุดทั้งสีทั้งมุกเลยนะฮะตัวนี้ สีดีมาก
ตัวอะไร ไม่ได้ฉันออก
ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะรอหัวนะราคา 2,500 อยู่นะครับ ถ้าหัวมาดีกว่านี้ผมว่าตัวนี้น่าจะราคาไปกว่านี้นะ ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับนี่มีรอยปักไปแล้วน้ำหกไปแล้ว นั้นเรากลับมาถ่ายด้านนี้ต่อนะ โอ้ไหมไทยยังไงก็สะดุดตาเนาะไหมไทย นี่นะฮะด้านล่างที่ผมจะพากลับมาดูอีกครั้งโอ้ส่งจอง วันพฤหัส
ต่อไปบอกว่าใคร
กำฟ้า500มีหน้าหวานทรงคลาสสิกอยู่1ตัวนะครับ แต่ถ้าใน500ตัวนี้น่าสน <laughs> ตัวขวาสุดน่าสนนะครับตาขาวโพลน มุกเคลือบในระหว่างตัวแต่ช่วงหัวเป็นแผ่นใหญ่ ตัวนี้ก็แบบคลาสสิกออกแดงเนาะแดงมุกขึ้นปะปลายคอสวยงาม หางเครื่องใหญ่ โอเคนะครับ ร้านพี่ลงอาทิตย์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ตัวละ 1,500 ทั้งหมดไม่เหลือเลย เนี่ย 1,500 ทั้งหมดไม่เหลือเลยแสดงว่าน่าจะมีปลาสวยในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอถ่ายตัวนี้ให้ดูใกล้ๆหน่อยนะ